หลับตาก่อน ทีนี้ยื่นมือมา เอาลืมตาได้จ้า
ไคโกะ คาวาอิ
อ้าวแม่นึกว่าจะกลัวหนอน
ไม่กลัวค่ะ แต่อ้วนน่ารัก ตอนนี้อากิโกะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่นี่ถือเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีการทอผ้าไหมมาอย่างยาวนาน วันนี้เลยอยากจะมาหาคำตอบค่ะ ว่ากว่าจะเป็นผ้าไหมสวยๆได้สักผืนนึงเนี่ย ต้องมีขั้นตอนการทำซับซ้อนขนาดไหน ถึงทำให้ผ้าไหมมีมูลค่าที่สูงกว่าผ้าทั่วๆไป วันนี้จะพาไปหาคำตอบกันนะคะ ตามมาเลย คุณแม่คะผ้าไหมของสุรินทร์นะคะ มีลายอะไรบ้างเหรอคะ
ก็หลายลายอยู่จ้าแต่ที่แม่โทน่ะมีอัมปรมนี่แหละ เป็นเอกลักษณ์ของสุรินทร์มันเป็นของโบราณเนาะตั้งแต่ปู่ย่าตายายก็ทออันนี้มานะ ผ้าลายนี้นะทำยากเพราะมันมีหลายสีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งหมดห้าสีดูดูออกไหม
อ๋อ คุณแม่หมายถึงว่าในผืนนี้มีทั้งหมดห้าสีเหรอคะก็มีสีแดง
ใช่จ้ะ
สีขาว สีเขียว สีเหลือง
สีดำ
ละเอียดมากเลยค่ะ ตอนแรกหนูไม่ทันได้สังเกต ได้เห็นผ้าสวยๆแบบนี้ อากิโกะก็อยากลองทำดูบ้างแล้วล่ะค่ะ คุณแม่อ่อนโยนเลยพาไปเก็บใบหม่อน อาหารชนิดเดียวของน้องหนอนไหม
อ้าวนี่น้องรู้จักไหมต้นหม่อน
แล้วมันมีสายพันธุ์ไหมคะคุณแม่
อันนี้คือบุรีรัมย์หกสิบจ้ะเรียกย่อๆก็บรหกศูนย์ใบมันใหญ่และหนา
บุรีรัมย์หกสิบ ก็คือน้องก็จะกินอิ่มทำให้น้องแบบตัวอ้วนใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะน้องกินอิ่มแล้วก็ได้ผลผลิตดีจ้ะมีโปรตีนเยอะนะลองชิมสิ
いただきますมันมีกลิ่นหอมๆอยู่นะคะ หอมแบบผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเอาใบหม่อนไปเลี้ยงไหมกันเนาะ
ได้ค่ะ ตัวไหมอะค่ะ มีสายพันธุ์ไหมคะ
อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ทับทิมสยามคูณวนาสวรรค์ค่ะจ้ะ
ชื่อยาวมาก
จ้ะ
แล้วมีจุดเด่นยังไงอะคะ
จุดเด่นก็ทำให้เส้นไหมสวยค่ะ ถ้าเส้นไหมสวยก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงตัวไหมนี่แหละ รังไหมออกมาถ้าเราเลี้ยงไม่ดีอะรังไหมออกมาไม่สวย
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
สาวเส้นไหมก็ไม่สวยอีกจ้ะ
อืม ก็คือเราต้องแบบ
มันจะ
ให้เขากินดีอยู่ด
ค่ะกินดีอยู่ดีค่ะเพราะว่าเขาชอบที่แบบอากาศปกติพอดีพอดีร้อนมากก็ไม่ได้เย็นเกินก็ไม่ได้ค่ะ
ี <laughs> ก็ไม่ได้ อ๋อ ทำไมถึงต้องหั่นนะคะ ให้เราให้กินทั้งใบไม่ได้เลยเหรอคะ
เพราะว่าเขายังเล็กอยู่เขาจะไปกัดกินไม่ได้ค่ะ จ้ะ
และอย่างอย่างอันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้คือไข่จากศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติค่ะ
น้องหนอนไหมเนี่ยเขามีชีวิตช่วงที่เป็นหนอนห้าวัยด้วยกันค่ะ ทุกครั้งที่เขากินใบหม่อนจนอิ่ม จะหลับและลอกคราบนับเป็นหนึ่งวัย พอตื่นขึ้นมาเขาก็จะกินจนอิ่มอีกครั้ง
นี่เขาตื่นแล้วค่ะ
ตื่นแล้ว
นี่คือตื่นแล้วคือจะชูคอจะชูหัวอย่างเงี้ยค่ะจะสายหัวหากินนะคะคือหิวอะค่ะคือหิวตื่นขึ้นมาก็หิวเลยอะค่ะ
จะหัวขึ้นอย่างนี้
นี่เป็นไว้ห้าอันนี้คือสุกแล้วจ้ะ
ค่ะ
สีจะออกแดงๆเนี่ยแดงๆจ้ะ
อ๋อ
อันนี้ยังไม่สุก
ค่ะ
เขาก็ยังกินใบอยู่แต่ถ้าเขาสุกเขามันจะไม่กินใบนะคะ
ไม่สุกก็จะเป็นสีเขียว สีฟ้าฟ้า
จ้ะ
วัยที่ห้าเขาจะพ่นใยเพื่อกลายเป็นดักแด้ ซึ่งนั่นก็จะเป็นรังไหมที่เราต้องการนั่นเองค่ะ
น้องขยับ
นี่เขา พร้อมที่จะไปทำพ่นเส้นใยแล้วตอนนี้สามวันก็เก็บเก็บรังออกเป็นเป็นรังไหมแบบนี้จะจะเป็นแบบนี้นี่จ้ะอันนี้ยี่สิบเอ็ดวันนี้เพิ่งเป็นตัวรังไหมค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืมก็จะเป็นกลมๆแบบนี้ ค่ะเป็นรังไหมแล้วเรายังต้องไปทำเป็นเส้นใยไหมอีก
จ้ะ ค่ะ จ้ะเส้นใยไหมอีกค่ะ
หลังจากได้รังไหมแล้วเราก็จะมาสาวไหมกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเอามาต้มในน้ำร้อน
เอามาต้มในน้ำร้อน เพื่อเราเพื่อจะเอากาวมันออกเนี่ยค่ะ
ค่ะ ของเขาก็จะมาเป็นเส้นแบบนี้เลย
อันนี้มันจะออกมันจะเป็นเส้นจ้ะ
ในขั้นตอนการสาวไหม รอบแรกเราจะได้ไหมเส้นใหญ่ที่เรียกว่าไหมหลืบ ซึ่งใช้ในการทอสิ่งทอที่ไม่ต้องการความละเอียดเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราจะสาวรอบสอง ได้เส้นไหมคุณภาพสูงที่เรียกว่าไหมน้อย
นี่นะคะอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปว่ากว่าเราจะได้เส้นไหมมานะคะคือใช้เวลาขั้นตอนแบบเยอะมากแล้วก็ใช้เวลานานมากเหมือนกัน
ยังไม่ได้ถึงครึ่งทางเลยค่ะ
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเหรอคะ
ยัง <laughs> ยังจ้ะ
ทำไมอะคะก็อันนี้พอเราได้เส้นไหมเสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มทอแล้ว
แล้วก็ต้อง ต้องไม่ค่ะต้องไปทำความสะอาดเส้นไหมก่อน
อ๋อ อ๋อยังไม่ได้เริ่มทอเลยเหรอคะ
แล้วก็ไปตีเกลียว
เหนื่อยแล้ว
โธ่นึกว่าจะสบายแล้ววันนี้ ที่ไหนได้ยังมีขั้นตอนอีกเยอะแยะเลยค่ะ กว่าเส้นไหมจะพร้อมทอ พี่จิลาสอนทั้งการทำความสะอาด การตีเกลียวให้เส้นไหมเกาะกัน การทำให้ไหมเป็นใจ เพื่อเอาไปฟอกกาว บอกตรงๆเลยว่าคิโกะจำได้ไม่หมดแน่นอนค่ะ
นี่ค่ะได้แล้วหนึ่งใจเดี๋ยวเราจะไปลอกกาวกันค่ะ
ไหมมีกาวเยอะคือถ้าเราไม่ลอกเราจะไปย้อมสีไม่ไม่ติด
ค่ะ
ล้างน้ำเปล่าให้สะอาด อ่ะแม่ทำให้ดูมา
<laughs> โอ้
เอาไปตากลมจากสีที่เป็นเหลืองๆนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว
ค่ะ
อันนี้คือไหมแห้งแล้วนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้คือพร้อมจะไปลง
ไปลงสีแล้ว
สี ใช่ค่ะ
เข้าไหมคะ
สวยไหม
ผมบลอนด์
<laughs> ผมสวยเหมือนยายไหม
อ่าใช่ค่ะใช
ใช่ไหม
่
อันนี้เราจะมามัดลาย
ค่ะ
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็มัดหมี่
พอเรามัดแบบนี้แล้วก็ไปย้อม
ใช่
แล้วความพิเศษของการมัดหมี่ผ้าอัมปรมที่สุรินทร์คืออะไรเหรอคะ
มัดหมี่ของผ้าอันปรุมก็คือตัวนี้เนาะเราจะใช้ทั้งเส้นพุ่งแล้วก็เส้นยืนเราก็จะได้เป็นลายดอกสีขาวถ้าภาษานั้นเขาเรียกกระ
ค่ะ
เนี่ยคือดอกตัวนี้
ค่ะ
เนี่ยคือมันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
ถ้าไม่มีกระตัวนี้ก็จะไม่เป็นอันปรุง
อ๋อ
อันนี้เราจะย้อมไหมที่ว่าเราไปมัดกันมาน่ะ
ค่ะ
สีอันนี้น่ะเนี่ยแม่ได้มาจากตัวนี้
ค่ะ อ๋ออันนี้
เขาเรียกครั่งแล้วก็จะมาใส่สารจับสีเป็นใบไม้
ค่ะ อ
เป็นืใบส้มโมงใบมะขามความเปรี้ยวมันจะช่วยให้สีเราเข้มข้นขึ้นน่ะเนี่ย
ม อ๋อ ค่ะ แกะออกแล้ว เป็นลายสวยเลย
แกะออกแล้วแม่ลองแกะแล้ว
คือขั้นตอนมันเยอะมากหนู ตอนนี้หนูลืมแล้วค่ะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง
ว่าแต่หนูจำขั้นตอนอะไรได้มั่งอะ
เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมผ้าไหมถึงราคาสูง
ค่ะ
เพราะว่าขั้นตอนเขาเยอะมากเลย
ก็เป็น ใช่ เหมือนจะง่ายดูเหมือนจะง่าย
ใช่ค่ะ ดูเหมือนจะง่าย
ทุกขั้นตอนแหละเหมือนจะง่ายแต่ถ้าได้ลงมือทำแล้วจะ
แอบยากอยู่ค่ะ
เย้ และตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทอผ้าไหม ขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วค่ะ คุณแม่อ่อนโยนเล่าให้ฟังว่ากว่าจะได้ผ้าหนึ่งผืนเนี่ยต้องทอกันเกือบครึ่งเดือนเลยค่ะ ดูๆแล้วคิดว่าน่าจะทำไหวอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องขอลองสักหน่อยค่ะ
ลงปึ๊ก อุ้ย ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้พุ่งแรงไปหน่อยนะคะ ก็เลยพุ่งลงลงไปหาคุณแม่เลย
อืม สรุปว่าทอผ้าอากิโกะไม่น่ารอดแล้วล่ะค่ะ ให้คุณแม่ทอเหมือนเดิมน่าจะดีกว่าค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวที่เริ่มจากมือปลูก ไปถึงมือคนเลี้ยง ตามด้วยมือสาว มือตีเกลียว มือฟอก มือมัด มือย้อม แล้วก็มือทอ จากมือสู่มือ กลายเป็นผ้าไหมผืนสวยๆผืนนี้ นี่แหละค่ะ งานฝีมือที่ไม่ได้ใช้แค่มือในการถักทอ แต่ยังต้องใช้หัวใจในการทำ